ข่าวด่วนครับทุกคนส่องผลโหวตบนเว็บไซต์คมชัดลึกอวอร์ดลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังคงครองอันดับหนึ่งตลอดหลายสัปดาห์นะครับปรบมือให้น้องด้วยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าหลายคนนะครับก็มาคอมเมนต์ตามช่องทางต่างๆของพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับบางคนก็บอกว่าจะเลิกโหวตแล้วโอนมาลัยน้ำใจให้น้องดีกว่าทำไมคะแนนมันไม่นิ่งเลยนะครับทำไมเดี๋ยวก็อันดับหนึ่งทำไมเดี๋ยวก็อันดับสองนะครับต้องบอกงี้นะครับทุกคนว่าผลโหวตนะครับในแต่ละช่องทางเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาไม่เหมือนกันเนาะอย่างเว็บไซต์เนี่ยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับส่วน เอส เอ็ม เอส เนี่ยของคุณแอนอรดีมาเป็นอันดับหนึ่งส่วนการกดภาพหรือกดไลค์ภาพอีโมจิต่างๆตอนนี้ของอุ๋งอิ๋งมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับทุกคนต้องเรียกได้ว่าตอนนี้ในเว็บไซต์นะครับของน้องเนี่ยครองอันดับหนึ่งมาหลายสัปดาห์แล้วแล้วก็คุณแอนอรดีอันดับสองนะครับอันดับสามคือคุณแพรวพราวอันดับสี่นั่นก็คือยูกิอันดับห้านั่นก็คือคุณเต้าหยองนะครับอันดับหกนั่นก็คือคุณนกพงศกรครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้ถามว่าคะแนนมันนิ่งไหมคะแนนไม่นิ่งนะครับแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลายช่องทางของน้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่รอรุ้นนะครับรอรุ้นผลรางวัลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามารอให้เขารวบรวมกันทีเดียวในเดือนกันยายนนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราก็ยังสามารถโหวตให้น้องตามช่องทางต่างๆได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส นะครับการกดไลค์รูปภาพนะครับแล้วก็การโหวตทางเว็บไซต์นะครับหรือตามช่องทางต่างๆเนาะที่มันโชว์ขึ้นมาบนบนแพลตฟอร์มของเราเราก็สามารถเข้าไปโหวตได้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่าถึงแม้น้องจะได้หรือไม่ได้เนาะ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนบอกว่าโอนมาลัยน้ำใจให้น้องดีกว่าฉันจะไม่โหวตแล้วเพราะว่าน้องไม่ได้เงินแบบนี้ก็มีนะครับทุกคนแต่อุ้มเข้าใจ เอฟ ซี นะเพราะว่าบางทีเนี่ยการนำเสนอข่าวของแต่ละช่องก็ไม่เหมือนกันเนาะบางช่องเนี่ยก็เอาเป็นคะแนนผลโหวตของ เอส เอ็ม เอส บางช่องก็เอาคะแนนผลโหวตของเว็บไซต์นะครับแล้วก็บางช่องเนี่ยก็เอาผลโหวตของการกดไลค์กดแชร์รูปภาพนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็อาจจะทำให้ เอฟ ซี เนี่ยสับสนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนไม่ว่าน้องจะได้หรือไม่ได้นะครับเรารอส่งกำลังใจให้น้องดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ เรียกได้ว่ารางวัลต่างๆเนี่ยจ่อคิวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลประจำคนดีจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่กำลังรอคิวน้องอยู่เนาะเรียกได้ว่ารางวัลนั้นเนี่ยก็เป็นรางวัลแห่งเกียรติยศกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดนั้นๆนะครับอย่างล่าสุดคุณบอยศรีชัยเนาะก็ได้รับของจังหวัดของตัวเองนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหทุกคนเนาะต้องถามน้องก่อนว่าน้องจะมีคิวว่างไปรับรางวัลหรือเปล่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเพราะอันดับแรกเลยผ่านด่านต้องผ่านด่านบอสโจก่อนผ่านด่านพ่อเอกผ่านด่านแม่หน่อยก่อนนะครับว่าน้องเนี่ยจะมีคิวไปรับรางวัลไหมนะครับแต่อุ้มเชื่อว่าน้องเนี่ยอยากเข้าไปรับทุกรางวัลนั่นเองครับทุกคนเนาะที่อยากให้น้องนั่นเองครับถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับสร้างความดีสร้างความภูมิใจให้กับจังหวัดของตัวเองมากๆนะครับสืบสานวัฒนธรรมต่างๆเนาะทุกคนก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยโอ้โหครองใจคนศรีสะเกษไปแล้วสำหรับตอนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยคนก็แห่แหนเอามาลัยน้ำใจมาให้นะครับเอา ของขวัญมาให้ต่างๆครับทุกคนก็ถือได้ว่าตอนนี้ รางวัลเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาจ่อคิวเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะทุกคนนะ สำหรับรางวัลนี้นะทุกคนเขาก็จะประกาศผลในเดือนกันยายนนะทุกคนอ่าซึ่งรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยถ้าใครมีชื่อเข้าชิงเนาะก็ถือว่าโอ้โหเป็นเป็นความภาคภูมิใจแล้วนะครับซึ่งทางคมชัดลึกเขาก็ได้มีโอกาสนะครับไปสัมภาษณ์คุณต่ายอรไทยนะครับคุณมนแคนแก่นคูนนะครับแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนเลยเนาะที่เขาได้เข้าไปสอบถามนะครับซึ่งศิลปินดังๆก็บอกว่าแค่มีสิทธิ์เข้าชิงเนี่ยก็ถือว่าภูมิใจภาคภูมิใจแล้วเพราะว่ามันเกิดจากผลโหวตของประชาชนทั่วประเทศนะครับที่ส่งคะแนนเนี่ยส่งผลโหวตเนี่ยไปให้น้องให้น้องมีรายชื่อเข้าชิงนั่นเองครับทุกคนดีไม่ดีนะครับทุกคนการส่งรายชื่อเนี่ยอาจจะได้คะแนนเยอะมากกว่าอันดับหนึ่งที่ได้รับรางวัลด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็วัดยากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าผลเดือนกันยาเนี่ยน้องจะได้รับหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะได้รับหรือไม่รับอุ้มคิดว่านะครับต้องผ่านทางด้านบอสโจอีกว่าจะมีคิวว่างไปรับไหมนะครับน้องก็ส่งกำลังใจไปให้น้องในทุกๆก้าวในทุกๆคะแนนผลโหวตต่างๆด้วยก็แล้วกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าใครจะได้เนาะก็ดีใจกับคนนั้นนั่นเองครับทุกคนสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะอุ้มเข้าใจ เอฟ ซี แฟนคลับมากๆที่บางคนเนี่ยบอกว่าฉันจะไม่โหวตแล้วฉันจะไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วฉันจะส่งเงินไปให้น้องดีกว่านะครับเข้าใจ เอฟ ซี มากๆเพราะว่าผลโหวตเนี่ยมันมีหลายช่องทางเนาะทุกคนบางคนเนี่ยส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส บางคนกดไลค์รูปภาพบางคนเข้าไปโหวตบนเว็บไซต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางบางช่องเนี่ยที่เขาประกาศออกมามันก็คือไม่เหมือนกันอยู่แล้วอย่างบางคนจะบอกว่าเอ๊ะทำไมช่องนั้นประกาศได้ที่หนึ่งทำไมช่องนี้ประกาศได้ที่สองทำไมช่องนี้ประกาศได้ที่สามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคือมันมีผลโหวตแต่ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือมาอันดับหนึ่ง สอง สองช่องทางแล้วนะครับการกดไลค์กดแชร์รูปแล้วก็การโหวตทางเว็บไซต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ทาง เอส เอ็ม เอส เนาะจะเป็นคุณแอนอรดีที่ได้อันดับที่หนึ่งไป เขาจะเอามารวมกันอีกทีครับทุกคนแล้วก็มาตัดสินว่าใครจะได้ที่หนึ่งนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะให้เขามารวมกันดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปร่วมกันโหวตในช่วงท้ายๆดีกว่าครับทุกคนในช่วงท้ายๆที่แบบ อ่าช่วงท้ายๆที่เขากำลังจะประกาศผลนะครับหรือใครที่สะดวก โอนทุกวันใครที่สะดวกส่ง เอส เอ็ม เอส ทุกวันเนี่ยก็สามารถทำได้ตามช่องทางต่างๆหรือบนแฟนเพจคมชัดลึกอวอร์ดนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็มีน้องนัทสุรศักดิ์นะครับที่มาเป็นอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส ตอนนี้น้องนัทน้องนัทสุรศักดิ์เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ของอ่า น้อง ตอนนี้ของน้อง ของน้องนัทมาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของของเว็บไซต์มาเป็นอันดับสองนะครับของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือมีสองช่องทางที่ได้อันดับหนึ่งนั่นเองก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับก็ถือได้ว่าตอนนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีน้องนัทสุรศักดิ์นะครับแล้วก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ได้รับรางวัลนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าตอนนี้นะครับรางวัลเนี่ยจ่อคิวเข้ามาแบบเยอะเยอะเยอะมากเลยนะครับใครก็อยากมอบรางวัลให้น้องแต่ทีนี้ก็ต้องรอผ่านด่านบอสโจนะครับทุกคนว่าอ่าน้องจะมีเวลาว่างไปรับไหมอย่างที่อุ้มบอกตอนข้างต้นเนาะก็ถือได้ว่าตอนนี้น้องก็คือแบบโอ้โห เรียกได้ว่าทั้งงานนะครับทั้งถ่ายทำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายทีวีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางต่างๆเนาะงานคอนเสิร์ตต่างๆตอนนี้อุ๋งอิ๋งแทบจะไม่ว่างเลยในทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยก็แล้วกันเนาะอย่างบางทีเนี่ยเห็นน้องบินไปบินมานะครับอ่าแล้วก็ทำงานนะครับทุกคนก็เป็นห่วงสุขภาพน้องหลายคนก็อ่าดูอยากให้น้องดูแลรักษาสุขภาพดีๆเนาะอย่างเช่นล่าสุดพี่ตุ๊กกี้นะครับได้ออกมาชื่นชมน้องบนอ่าข่าวบันเทิงเนาะทางช่อง Workpoint นะครับก็อยากให้น้องเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นความน่ารักของรุ่นพี่ที่มีต่อรุ่นน้องเนาะสำหรับพี่ตุ๊กกี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผลโหวตของคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยได้หรือไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะเราถือได้ว่าอ่าถ้าได้ก็ก็ดีถ้าไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าน้องก็มีสิทธิ์เข้าชิงก็ถือว่าเป็นแรงเชียร์แรงใจจาก เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่เป็นการโหวตให้น้องเนี่ยได้มีรายชื่อเข้าชิงนั่นเองครับทุกคนแต่ถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็มาเป็นอันดับหนึ่งในหลายช่องทางนะครับอย่างเช่นการกดไลค์กดแชร์รูปภาพเนี่ยก็ถือว่าคะแนนน้องขาดมากนะครับเนาะเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะถือได้ว่าคะแนนก็นำหลายๆช่องทางอย่างเช่นเว็บไซต์น้องก็มาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าไม่ธรรมดาสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรเลยขอบพระคุณทุกคนด้วยที่เข้ามากดติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเรียกได้ว่าไวมากอ่าตอนนี้นะครับ แปดหมื่นหกพัน กว่า Subscribe แล้วขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยที่สนับสนุนอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับอุ้มอิ้มก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็เหมือนอุ้งอิงแหละครับรับรับการติชมตลอดเวลาพร้อมพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยสนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ